พาสต้ามีทบอลคั่วพริกเกลือ เมนูนี้นะครับ คือ keyword ครบสูตรเด็ดของผมเอง ขอแวะไปซื้อของที่ IKEA กันก่อน วันนี้ขี้เกียจก็เลยไม่ทำ meatball เอง ก็ IKEA เนี่ยของเขาทำอร่อยอยู่แล้วอุ้ยเขามีเส้นพาสต้ากวางด้วย เอานี่แหละ
มาต้มเส้นพาสต้ากันนะครับ
อย่าลืมใส่เกลือด้วยนะครับ ต้มแค่ 6 นาทีครึ่งก็พอ ก็จะได้พาสต้าอร่อยอร่อยแล้ว ดูสูตรได้ในแคปชั่นเลยนะ
เพื่อนๆชาว KRUA.CO คนไหนนะครับ ที่มีสูตรเด็ดประจำบ้านโดยฝีมือคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่ ที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ฟังทางนี้เลย
IKEA ร่วมกับแม็คโครมีการแข่งขันทำอาหาร Granny Cooking Competition ขอบอกเลยว่ารางวัลรวมกว่า 600,000 บาท เพื่อเปลี่ยนครัวในฝันที่บ้านคุณให้เป็นจริง รอบคัดเลือกเนี่ยง่ายมากเลยนะ แค่ส่งภาพจานอาหารของเรา 1 ภาพ พร้อมกับเขียนเล่าเรื่องราวของความประทับใจในเมนูนั้น ลงสมัครได้ที่เว็บไซต์ของ IKEA ตั้งแต่ 20 ตุลาถึง 20 พฤศจิกายน 2568 นี้ ใครสนใจเนี่ยดูลิงก์ได้ในแคปชั่นได้เลย
ถ้าผมสมัครได้นะ จะเอาเมนูนี้ไปสมัครเลยอะเสียดายมากๆนะครับ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะ ไปสมัครกันเยอะๆนะครับ เอาใจช่วยนะครับ